สวัสดีหลวม
สวัสดีครับ
เช้าเลย
<laughs> เล่นแต่เช้า
ลอกตัวเนี้ยขับเรือไปถึงที่อ่ะขาลอกแม่งหายอ่ะ
อ้าว
แม่งหลุดตกน้ำอ่ะ ไอ้นี่แบบโคตรแสบอ่ะลอกเขาแต่ละตัวแบบโอ้โหโคตรทำหน้าโมโหอ่ะ
เป็นของลูกค้าเหรอ
แม่งหายไปเลยหยิบมาเกี่ยวกุ้งกำลังจะตีเอ้าเชี่ยขาลอกกูหายไปไหนวะ
ก็ ก็ตีแล้วเอามือปัดโรเตอร์เอาไง
อืมก็เอาปั่นปั่นอยู่ครึ่งวันอ่ะ สาวดีกว่าทีนี้ หลอนแล้ว
ลมเบาดีนะเนี่ยวันนี้เนาะ
เป็นเมื่อวานอ่ะตอนหนาวขนาดนี้แหละแต่ลมมันโคตรแรงอ่ะ
ส่ง ส่งของ ทะเลนิ่งปิดเลยครับวันนี้ เดินทางเข้าหมายกันอีกแล้ว มาถึงหมายแล้วฮะมาถึงหมายแล้ว
ถึงหมาครับอันนี้ถึงหมาแล้วครับ
ถึงหมายแล้วครับมือถึงหมายแล้ว วันนี้ผมใช้เป็น
อะไรยังไม่ทันดับเครื่องเลยไปแล้วอ่ะ
แรงไม่ค่อยรีบอ่ะ นี่เรามาถึงหมายแล้ว ผมใช้เป็น
เนี่ยโคตรสวยเลยว่ะ
โยเบอร์สามนะวันนี้
เคยเห็นในน้ำเต็มตรงสะพานไม่เคยขับเรือมาเงี้ย
วันนี้ไม่ได้ถ่วงน้ำตื้น เบรกก็ ไม่ต้องตึงมาก
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้วเหรอ
ถามจริง
เรื่องจริง
ตายเหอะก็บอกแล้วมีตำรวจรออยู่
มันชุ
ใครบอกเนี่ย
ใช่ดิ
ไม่ใช่อ่ะ ติดอะไรมาวะ ไม่ดึงไม่อะไรเลย
หักไปแล้วสองแต้มทำหลุด
ถหลุดไปเลยลงไปนั่งบนฝั่งก่อน
ไอ้ทาเล็บด้วย
ไอ้ทาเล็บอีกแล้ว
ไอ้ทาเล็บมาอีกแล้ว
จะพาไปเที่ยวจะไปหลักเป็ดนั่นหน่อยเหอะแม่งเจอน้ำตรงนี้ต้องจอดก่อนอ่ะเฮ้ย ตาต้อมตาต้อมจะทำอย่างนั้นไม่ถูกผมยังไม่ทันเกี่ยวโยเลย
โดน
ตาต้อมทำอะไรอ่ะ
อ่าผิดละผิด
กูวิ่งเรืออยู่มึงโบกเรียกเหรอมานี่มานี่มานี่
ผิดผีละรอบนี้ จับก่อนแต่ยังไม่ได้เกี่ยวโยเลยคิดดูเลย
เออเฮ้ย
กดให้เตียน
ขี้หมึกตีออก
กดให้เตียนกดให้เตียน
กดกดกดให้โล่ง ไงไอไอทาเล็บมึงไงมึงหงอยไหมล่ะ
มึงหน่อยแล้วเอ้
โดน
ย
จับเฉย
จับเฉย
ไอ้ทาเล็บมึงหน่อยไหม
จะพูดเล่นนะเว้ยอย่างแค่ตอนมันโบกโบกโบกมือเรียกอ่ะไอ้ยังมันโบกจริงนี่หว่า
โบกมือ ไม่ได้โบกเล่นๆนะบอกก่อน
เอาไว้ก่อนตัวเล็กตัวน้อยอ่ะตุนไม่เยอะ
ตุนไปก่อนตุนไปก่อน เราไม่รู้ชะตากรรมตอนต่อไป
ทะเลมีบ่อเดียวบ่อหน้าไม่มี
<laughs> บ่อที่บ่อเดียว เดี๋ยวจับไกลหรอก ประมาณสักกลางน้ำก็เอาแล้ว เนี่ยมันเล็มเล็มใหญ่เลยเนี่ย
สายพันธุ์เมื่อวะไกด์แรกอ่ะพันเอา
ไม่ได้พัน
พัน ขึ้นมาเกยอยู่
อ๋อไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไอ้ทาเล็บ
ไอ้ทาเล็บมึงจะ
ไอ้ทาเล็บมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้แน่นด้วยนะ
ทาเล็บมึงเล่นแต่เช้าเลยนะ
แน่นด้วยนะ
ขาด
หลุดด้วยหลุดด้วยยังรอดยังรอด
รุด
หนังดีอย่างนี้มันดึง
มา เราถึงไม้ใหม่ก็ย้ายไวมาก เอ้ยน้ำลึกอยู่นะ
แต่ลูกผมตามเลย หมายอีกแล้วก็จวนยับผมได้มาตัว
ยำครับ
อย่างนี้ผมจะใช้ยามาสิตะทั้งวันเลยเนี่ย
โอ้โหถ่วงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปหน่อยไม่ค่อยถึงอ่ะ
ก็เป็นก็เป็น หมอแล้วนะ มีเรือไหลเข้าไป
ยังยัง ยังยังยังไม่หลุดอีก น่าจะมี
เออเนี่ยไปถึงกำแพงนี่
อืม
มีไหม ทาง
ทีนี้แหละ
ทีนี้แหละสองสายช่วยกันดึงมา เร็ว
ไอ้ตาชินแตกหนึ่ง นี่ไง
นายเหรอคืออะไรคิดนายไว้เลย
ไหนเลยไหนเลย
คิดนายไว้เลย
เกือบตกรถ
คิดนายไว้คนอื่นจะได้ขึ้นบ้าง
ไงขี้แตกเลยนะ เอากูไปเล่นในถังเลยไหมเอาไหม
ผมว่ามีหน้าดำว่ะเนี่ยบอกแล้วผม
เฮ้ย
ไง
บอกแล้ว
นั่นไง
มีหน้าดำ
นะตรงนี้ไม่ได้นะ
ตรงนี้ไม่ได้นะ ไฟยันหัวเรือเลยนะนะนะดูเลยนะ น่าจะอยู่ตรงหัวเรือแล้ว แป๊บเดียวเองว่ะ หัวเรือเลยตรงๆเลยนั่นแหละ อะไรไม้ไม้นี่ไม้สุดท้ายของเพื่อนเนี่ย วันเด้
โอ้โหดูไซส์โชว์นะ โอ้โหสุดยอดเลยครับนะ มันต้องมีเพื่อนนะอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้หัวร้อนนะตอนนี้
อุณหภูมิเริ่มมา ไม่ได้มาเพราะแสงแดดนะครับมาเพราะหมึก
เราหัวร้อน
เร็ว จังหวะนี้แหละจังหวะเขานั่งมัดกันนี่แหละโดนไปหัวเรือได้หน่อยหัวเรือได้หน่อย
อยู่ไม่ได้หน่อย
นั่นแหละ บอกให้มาก็มาเว้ยมึงเบรกเกอร์นี่หว่าสั่งได้ดังใจเลย
หนวดเดียวด้วย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวไป เกี่ยวอะไรกันเนาะ จริงด้วย
เออนี่มีแต่ไซส์บุ๋มบิ่มกันเลยวะ
บุ๋มบิ๋มเหรอ บุ๋มบิ๋ม
ยืนตลอด
ยืนห้อยตลอด
ไม่เคยได้คิดไหนเลย
เบาะหน้าเบาะในไม่เคยได้นั่ง
นั่นไงนั่นไงป๋าขึ้นหน้าหลักเห็นเปล่า
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตีไว้นะบางขวดอ่ะ
ปลาขึ้นนะ
ตีเลยตีเลย
ตอนนี้เราเห็นปลาขึ้นนะ
นี่หัวขวด
เดี๋ยวผมไปเปียหน่อยนะ
หลอนดิ
เสียเดียวเหรอ
อันเนี้ยขน ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้กูเสียเบียร์สามขวดได้เจ้าที่แน่เลยวะ
ไปแล้ว
อาบานเลยแม่งไม่ขึ้นขอมาวิ่งตามหางเลย
กอเลยกอเลย
นี่เอาไอ้รุดเลยตัดขานี่เอ้ารุดอีก
มันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
กอเลยตรงไหนก็กิน
นี่เนี่ยเนี่ยตีไปตีไป
ตีไปเลย
ตีข้างไหนก็ตี โอ้โหดูแม่งวิ่งตามเป็นหางเลยเอ้ย
เป็นแบบมันวิ่งน้ำนูนเลย
นี่ โอ้สามคันลวดเอ้า
สามคัน
ไหนวะแม่งขุยเหยื่อใส่
อุ้ยลิงเหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่เล้งแล้ว
ฮะใช่ปะ
ปลาปลาอะไรกัดไอ้เล้งอีกทีเมื่อกี้ น่าน่า
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ปลาอะไรมันไล่กัดปลาที่พี่กินที่พี่อัดอยู่อะ เหลือครึ่งครึ่งตัวแล้วมั้ง
โดนละ
นั่งอ่ะ ไอ้เหี้ยเล้ง
ปลาอะไรไล่กัดไอ้เล้งอีกทีนึงนะ
โอ้ย
แล้วไม่ยอมหลุดด้วย
พวกก็รอดตีขนกัน
นี่ไงไอ้เล้ง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วยาวไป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 
ยาวไปดิยาวไปดิ
ยาวไปดิ
ยาวไปดิ
ยาวเลยนะยาวเลย
ยาวไปดิ
ไปดิ
ยาวไปดิ
บอกให้ไปยังไม่ไปเลย
ยาวเลยตัวนี้ยาวเลย
ยาวไปดิ
ไอ้ผมว่าผมไม่เล้งเหมือนกันว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยที่มันวิ่งเข้าไปหาหลักแล้ว เฮ้ย
ไม่ใช่เล้งนะตัวนี้อ้าวหลุดโอ้ยอยู่
เฮ้ยตายแล้วตัวอะไรเนี่ย
อยู่ อยู่
ตายแล้วตัวอะไรเนี่ย
โอ้โหทำไงวะเนี่ย
ออกมาดิ
ทำไงเนี่ย
ไม่มีครีมว่ะ
ครีมอยู่นี่ ครีมอยู่ข้างหลังผมเนี่ยมีอันนึงอ๋อ
ออกมานี่เล้งกูรู้เป็นมึงอ่ะ
ในครีมผมจะเอาครีมเลย
ครีมเลย นี่นี่นี่
โอ้ย เฮียไอ้เล้งจริงด้วย
เอ๊ะมีของเราที่ไม่ใช่เล้งว่ะ
โอ้โหเล้งติดกลางตัวดิ งานหยาบแล้วมึง
ไม่ขอครีมเลย เข้านี่เลย เอาน้ำไหลเข้าหลักอ่ะ
น่าจะ
พี่ยังห่วงมีผมเป็นเพื่อนตายเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
ย้อนย้อนย้อนต้มย้อนนะ
ไล่กัดอยู่เนี่ย
ดีโคตรเยอะ มันไม่ขึ้นเลยนะเราตีตัวหมึกตั้งนานมันไม่บอกเลยว่ามันอยู่ไหน
เออ
มันกัดอยู่ปะ
กัดอยู่กัดอยู่
โอ้โหเพลินนะมึง
เล้งไว้แล้วน่าต่อย
ไอ้เล้งก็ดีตัวเบลอเลย มานี่เนี่ยไม่ตรงกูมา
หลังแล้วมั้ง จบยากจริงคนนี้
ชัดเลยอย่างเงี้ยสีขน
ขน อุ้ย
เรือไหลไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
คอม กินไกล
ไอ้เล้ง
ใช่ไอ้เล้งอย่างนี้
ไอ้เล้ง
ขออยู่ไหนมั้งไอ้เหี้ยแม่งตายเลย
เหมือนเขาได้แต่นี่วะ ผมได้แต่เล้งเนี่ย
โดนละโดนอะไรไม่รู้
เขาบอกว่าไอ้เล้ง
เขาบ่อยเล้งเมื่อกี้นี้
โอ้โห
ดูดิ เขาบอกว่าเล้งไกลมากเมื่อกี้
เขาบอก เขาบอกผมว่าไอ้เล้ง
ไม่ใช่นี่แล้วจะถึง ล็อกแวกจะถึงเดือนแล้ว
เขาบอกผมว่าเล้งดูดิ
เล้งไงเล้งไงเล้งกินแล้ว
มีการปล่อยปลาอมก่อนด้วยนะค่อยวัด
เขาโดนอะไรกัน
เฮ้ยพี่ท็อปอะไร
โดนอะไรกันแน่วะไม่อยากรู้ของนะ
ไม่รู้นะสีขนด้วยใช่ใช่สีขนแล้วเนาะ
ไม่ใช่หรอกสีขนมาแล้วเนี่ยผมโดนทีหลังผมขึ้นก่อนอีกเนี่ยเอ้า
ไม่ใช่สีขนแล้ว เนี่ยจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
เออ ไปนางอัดไปแหละสี่โมงเย็นก็เอาขึ้น
โอ้ย
<laughs> ร้อง
โอ้ย
ร้อง
อย่าร้องนะอย่าร้อง
โดนแค่นี้ทำมาร้อง
สายเท่าไหร่สายอ่ะ
สายสายประมาณร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ยเหลือเยอะ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทใช่ป่ะ
ยังยังใจเย็นใจเย็น
งานยาบ้าผมบอกเลย
ใจเย็น
เนี่ยเขาขึ้นกันหมดแล้วที่ขนอ่ะไม่ใช่แล้ว
เออแม่งหูแพ้ด้วยเนี่ย
ลอกน้าเสียสปูนหมุนไม่หยุดเลยน่ะ อ่ะ <laughs> ลอกน้าเสีย
กลัวติดเนี่ยมันไม่มีสายเปื่อยไง
นวดไว้นวดไว้มันเหลือครึ่งเดียวแล้วตอนเนี้ย โอ้โหสวย มุมมุมนี้โคตรสวย
โดนแล้วครับ ว่าแม่งเกี่ยวปีก ฮะไหน
มาแล้วมาแล้วถามมาแล้ว
ขาวแล้วอ่ะ
โอ้สีขนเกาะนี่แหละ
เหรอ
อะไรวะ
สีขนเกาะนี่แหละ
ทำไมมันยาวนานกันอ่ะ
ผมตั้ง
โอ้ย <laughs> ปลาอะไรนะ ไม่ไม่ใช่ป่ะวะ ไม่ใช่สีขนปะเนี่ย
ไอ้ชิบหายแม่งโลกว่า
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูขนาด
ยกขึ้นหน่อยแต่ยกขึ้นหน่อย
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
สีขนบ้าเลยเนี่ย
โอ้
ไอเปีย
ดีแล้ว ดีเลย
เรือหูแพ
โอ้แค่ไอ้โฉม
ไอโฉม
สายใหญ่เลย
ไอโฉมเล็ก ออกขวามาพี่ออกขวามา
ขวามาหนุ่มขวา หมึกฝูงแล้ว อือหือ
เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้โห
มันจะปล่อยสายเลยกู
สายหมึกฝูงแล้ว
เอาแล้วจะไต
นัวแล้ว
เอาแล้ว
นัวแล้ว
เร็วดิเร็ว โอ้ยให้ไปตกหมึกไปเอาใบหูกวางมาอีก เร็วดิเร็วเร็ว เฮ้ยอย่าบอกนะคุณจะตกรถ
เออมันขุดมาใหม่บ้างเนี่ย เหมือนตามมาตัวเดียวมันมาเยอะจังวะ
งอกงอก ยอดมันงอก ออกขวาไปออกขวาไป
เห็นแล้วจะได้เวลากลับมาแล้วเนี่ย ก่อนกลับนะ นั่ง ตีเหลี่ยมเล่นกันด้วยอ่ะโคตรชิลอ่ะ ไต่หลอกให้มันตีเหลี่ยมดูดิ โอ้ย
สายวายตีขนเพียบ
หลอกสีขนเพียบสีขนกรอบเพียบดูดิเนี่ย ตีน้ำเปล่ามาอยู่พักหนึ่งก็เนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเล่นอะไรนะเล่นอะไร
วันนี้แม่งไม่ตื่นเต้นเลยว่ะมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
มันไม่แบบอู้หูอะไรเงี้ยตัวใหญ่ๆไม่มีอ่ะ
ๆเออ มัน สองตัว
เฮ้ย
สามตัว
เฮ้ยมีแค่นั้นแหละดูที่แก
หลุดตัวใหญ่อยู่นะหลุดอ่ะ
ไอ้หลุดอยู่ตัวใหญ่ผมเชื่อผมว่าแม่ง
ใหญ่ทุกตัว
สี่โลห้าโล หลุดอะ หลุดอะตัวนั้นนะสี่โลห้าโลทุกตัวไอ้ตัวได้นะสอง ไม่เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้ตัวได้ไม่เคยใหญ่เท่าตัว
ไปได้มาจากตรงไหนวะหมึกอะ มองรู้ความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้หมึกเลยนะเว้ยวันเนี้ย
เนี่ยรู้สึกไม่ได้นะ
นั่นนะ
เอ้ยแต่เราก็จอดหลักหลักเบ็ดก็เยอะนานอยู่นะ
นาน
แล้วตรงเนี้ยตรงท้ายแต่ไหนตัดแล้วก็ได้เยอะอยู่นะหลายตัวอยู่นะ
หมายแรกอะนะ
ดูดิหมึก
แต่ตัว
เขาเรียกอะไรถังหนึ่ง
ถังนึง
ดูดิ
เต็มถัง
ใจแต่เป้แพ้พาไปแวะตลาด ตลาดไหนเนี่ยตลาดแสมสาร
ตลาดโค้ง ลงไปซื้อมาสองร้อยแปดสิบเนี่ยโลนึงสองร้อยแปดสิบซื้อมาสิบโลให้ลูกค้ากลับบ้านแล้วได้แล้วสิบโลเนี่ย รอดรอดแฮว
รอดละรอดละ
สองพันแปดอันนี้ซื้อมาสองพันแปดจะคิดลูกค้าสามพันได้มาเลยสองร้อย
เอ้ยกับอะไร
กำไรสองร้อยเน้นๆเอาวันเนี้ยสบาย
หมึก หมึกเพิ่งดักมาเนี่ย ใส่จ้ะ
หมึกดักอะ เอาอะไรดักอะ ดักหมึกแล้ว
ดักหมึกขายอะดู มาอีกสักพักนึงก็กลับกันแล้ว
ไอ้ดันเข้าไปคิงต้องได้สีขนตวงไม่ได้ไม่ให้กลับ
สงสัยจะไม่ได้กลับ
นี่ผลนะไม่ใช่เหลี่ยมนะ
สงสัยจะไม่ได้กลับว่ะ ได้เวลากลับแล้วฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เย็นละเดี๋ยว เดินทางกลับบ้านกันอีก ไป